นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จาก CARABAODANG ไปอีกคัน กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2
ก็ผมจะเอาให้แฟนขับไปทำงานครับ เพราะว่า คันเก่าก็ รู้สึกจะซ่อมบ่อยแล้วครับ
อยากได้แบบนี้เพียงดื่มเครื่องดื่ม CARABAODANG หรือคันโซคูณ 2 แล้วส่งฝามาลุ้นโชคได้เลย ก็บอกแล้วว่า CARABAODANG เขาจับจริงแจกจริง
ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์100 คัน ง่ายๆ เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณ 2 แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2566 ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา 9:30 น.
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2เราเปิดหัวรายการให้คุณผู้ชมได้ดูกติกากันก่อนเลยนะ
ปี2 เพราะว่าเมื่อวานนี้เราได้เห็นโฉมหน้าของเศรษฐีใหม่ไปแล้วไงคะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
โอ้
อุ้ย
ยสดๆร้อน
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ใช่
ๆใช่แล้วค่ะเศรษฐีใหม่นี้เขาก็เหมือนเรานี่เนาะต่างกันที่ดวงนั่นเอง
ค่ะ ใช่ โอ้โหตายแล้วแต่บอกเลยว่ารางวัลใหญ่ที่เศรษฐีใหม่ได้ไปเดี๋ยวจะสามารถต่อยอดสร้างอาชีพถึงขั้นยกระดับชีวิตให้กับคุณได้เลยนะคะ
มันคือการพลิกชีวิตจริงๆ
ค่ะ
จริงๆ
แต่อย่างนี้คุณผู้ชมฮะเรายังมีการจับรางวัลใหญ่แบบนี้อีกถึง2ครั้งนะ
ใช่แล้ว
อ้าวยังมีลุ้นยังมีลุ้น
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากจะลุ้นเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไม่ต้องรอนานวันนี้เราก็จับแจกจับจริงกันแบบนี้อีกเช่นเคยนะคะแต่อยากรู้ไหมว่าโชคนี้จะเป็นของใครไปติดตามกันเลยค่
ครับ ครับ ของใคร
ไปค่ะ
ะ
เอาพร้อมแล้วก็ มอเตอร์ไซค์คันต่อไปจะเป็นของใคร รอลุ้นกัน อีกนิดเดียว ใกล้แล้วได้แล้วครับ คุณลาวัลย์ อาภารัตน์วิไลขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับย้ำกันตรงนี้ว่าเราเนี่ยจับจริงแจกจริงนะครับ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะถ้าใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะไม่ยากเลยนะคะสามารถติดตามรายการตลอดข่าวได้ทุกวันโดยเฉพาะเวลา 9:30 นคุณจะมาลุ้นแน่นอนว่าจะได้เป็นผู้โชคดีหรือไม่
ค่ะ
ครับ
และที่สำคัญจะต้องทำให้ถูกกติกาด้วยนั่นคือการเขียนบีบแล้วก็ส่งมานะคะไม่ว่าจะส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนที่ร้าน CJ MORE ร้านถูกดีมีมาตรฐานหรือร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ
ค่ะหรือว่าจะส่งมาได้ที่ตู้ปน2บางปะกงฉะเชิงเทรา24130ก็ได้นะคะ
ครับ
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะถ้าอย่างนั้นอย่าลืมนะคะส่งกันมาเยอะๆค่ะและไปติดตามความสนุกกับตลอดข่าวกันต่อเลย